ต่อไป แมว
แมว
แมว แมวอยู่ไหน
นี่
ไหน อันไหนต่อกันแมว วางไว้เลย วางไว้เก่งมากค่ะ ต่อไปอันนี้
ช้าง
ช้าง ช้างอยู่ตรงไหน เก่งมากค่ะ เก่งมาก เก่งมาก ต่อไป
ช้างหมู
ตัวอะไร หมู หยิบหมูไปวาง ดูให้ทั่วๆค่ะ ดูให้ทั่วๆ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เอวาไม่ใช่ ไม่ใช่ นู่นหมูอยู่ทางนู้นมองไม่เห็น นี่หมู ต่อไป
แกะ
แกะ หยิบไปวาง เก่งมากค่ะ ต่อไป
เต่า
เต่า เต่าอยู่ไหน ดูภาพก่อนค่ะ เอวาต้องดูรูปภาพก่อน ค่อยๆดู ใจเย็นๆ ค่อยๆดูภาพ ใช่ไหม หยิบไปวาง วางเลยค่ะ วางเลย เก่งมาก ต่อไป อันนี้ขอเก็บก่อน เก็บก่อนทีละอัน เดี๋ยวไม่ต้อง เอาพลอยเก็บเอง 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 เหลือสองภาพ เหลือสองภาพนะ เป็นภาพสีขาวดำเหมือนกันด้วยค่ะ ลองดูว่าเอวาจะแยกแยะได้ไหม
เอ๊ะ
แยกแยะได้ไหม อันนี้รูปอะไร
ยุ
หมี
มิ
อยู่ไหน
นิ
อุ๊ย อุ๊ย เก่งมาก อันนี้
หมา
ม้าลาย เก่งมากค่ะ นี่ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งนะคะ ชึบ ชึบ โอเค เอวา มือกอดอกรอ เก่งมาก เอามือกอดอกรอค่ะ กอดอกรอก่อน รอก่อน ภาพแรก จระเข้
เค
อยู่ตรงไหน หยิบไปวาง หยิบไปวาง เก่งมากค่ะ ต่อไป หมูอยู่ตรงไหน เก่งมากค่ะ ต่อไปอันนี้
แมว
แมว หยิบไปวาง โอเค เก่งมาก ต่อไป
ไก่
<laughs> แกะ
แกะ
หยิบไปวาง เก่งมากค่ะ ต่อไปอันนี้
เต่า
เต่า อุ้ย ใจเย็นๆค่ะ หยิบไปวาง ดูรูปภาพให้ทั่วๆ ดูให้ทั่วๆ ดูให้ทั่วๆค่ะ นี่ข้างล่าง
ยา
โอเค เก่งมาก นี้เป็นดูเรื่องการคิดเชื่อมโยงนะคะ จับคู่ การจับคู่ภาพ การคิดเชื่อมโยง เป็นภาพตัดต่อนะคะ
ตอ
ก็จะยากนิดนึง โอเค เอวา สวัสดีค่ะ ยิ้มหวาน